อ้อมล้อมหรือน้องออย นงยาวค้าข้าวส่งเข้าประกวด
มาถึงสาวงามหมายเลขสองนะครับ
ขวัญกมลแซ่ชีนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยแอนตี้ไฟเคมีคอลค่ะแซ่ชี บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขแปดครับนางสาวปริยาพัฒน์สุคนธมานครับหรือว่าน้องปรีห้างหุ้นส่วนจำกัด ดี เอส เค Construction เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขเก้านะคะ นางสาวพัชรวีนิ่มนิ่มขำนะคะ หรือน้องน้ำนะคะ น้องลูกน้ำนะคะ บริษัทเกษมศักดิ์เทรดดิ้งจำกัดค่ะ
ได้ยินเสียงกระซิบของพี่ๆสื่อมวลชนคุยกัน
ค่ะว่า
บอกว่าวันนี้เอาเมมมาแปดอัน
<laughs>
เมมตัวหนึ่งนี่บันทึกได้ประมาณพันกว่าภาพนะ
โอ้โห นางสาวเมธาวียอดเสน่ห์ค่ะ หรือน้องไม้นะคะ ร้านเขาย้อยเคหะพันธ์ค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด
ครับนางสาวนันทรัตน์แห่งหวนครับหรือว่าน้องยูนิฟธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับหมายเลขสิบสองครับ
ค่ะ นางสาวรุ่งรัตน์แค้มวง หรือน้องจงนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดซุปเปอร์ซับคอนแทรค สิบแปด นะคะ ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ เดี๋ยวเชิญทั้ง สิบ สาวงามนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะเพื่อที่จะรับดอกไม้ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับเดินออกมาหนึ่งก้าวครับแล้วก็นำเพื่อนๆไปเลย
ไปเลยค่ะ
น่ารักที่สุดครับจะไปยืนและเพื่อนๆก็ตามไปเลยนะครับจะยืนอยู่เป็นลักษณะแนวเดียวกันนี่แหละบริเวณเวทีด้านหน้านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้
เดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบสองนะคะ เข้าเก็บตัวด้านหลังเวทีเลยค่ะ
ได้เลยครับหมายเลขหนึ่งนำเพื่อนๆมาเลยครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็เดินตามกันมานะครับเพื่อนๆสาวงามท่านอื่น
จำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับผม
อ่า เรามีตัวอย่างแล้วนะ ตบมือให้กำลังใจสาวงาม
แน่นอนที่สุด
อ่ากำลังใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ต้อง ถูกต้องครับ
ต่อไปค่ะ
ครับผมหมายเลข
หมายเลขสิบห้านะคะ
ครับ
นางสาวชลีรัตน์โพงามค่ะ หรือน้องแนนนะคะ วันนี้มาร่วมโชว์กับเราด้วยนะคะ กำนันชาลีแสงต้อผู้ส่งเข้าโชว์ค่ะ
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าสาวงามของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี
อ่า
นะครับก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับเรานิยามสั้นๆว่า generation ใหม่ที่เป็นสายเลือดนะครับ
ไทยทรงดำ
เชื้อสายไทยทรงดำ
ค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะ
หมายเลขสิบหกนะครับนางสาววารุณี โยนพันธ์ครับหรือน้องตั๊กห้างหุ้นส่วนจำกัดราชบุรีดิจิตอลปรินติ้งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ระวังนะ จะไปตกหลุมรักสาวไทยทรงดำสาวไทยทรงดำนี่สวยนะ ผมอยากจะเถียงพอเป็นเองพอมาเห็นภาพความเป็นจริงไม่จริงเลยฮะ
ทำไมคะ
ไม่ใช่สวยฮะแต่สวยมาก
โอ้ แม่ดีแม่จันไหนคุณคุณน้าลองพูดดิแม่ดีแม่จัน
แน่ อะไรนะฮะ
แม่ดีแม่จัน
แม่แม่หลีแม่ คุณ
โอ
โอ้โหเอาคำยากไหมผมพูดละ
้
ลำดับถัดไปนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับนางสาวสุภัทราย้อมศรีครับหรือน้องเจนบริษัทพรีเมียมเฟล็กซิเบิลแพ็กเกจจิ้งจำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขสิบเก้าค่ะนางสาวจิรชยาโยนพันธ์หรือน้องต่ายนะคะ
ครับ
บริษัท เอส พี พี Automobile จำกัดค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดนี้ต้องขอประทานอภัยนะคะ
หมายเลขยี่สิบครับนางสาวภาวินีโพงามครับหรือน้องนัทนะครับบริษัทนันยางแฟบริกนะครับจำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะนางสาวทันธนกรล้อมสายหรือน้องแนนค่ะร้านมีเอี่ยวกรุ๊ป เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
หญิงหมายเลข ยี่สิบสองนะครับ นางสาวปานตะวันเย็นตั้งครับหรือน้องปริมบริษัท เจ เอส พัทรนันท์ก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ เด็กรุ่นใหม่นอกจากความสวยสดงดงามทางด้านหน้าตาแล้วเนี่ยนะครับผมสังเกตได้ว่ายังมี สรีระหรือว่าหุ่น นะฮะที่สวยงามด้วย
ใช่
นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปกระซิบบอกผู้จัดปีหน้า
ไหมคะ
ให้จัดไทยทรงดำท็อปโมเดลนะฮะจะมาแนะนำตัวเป็น่รายบุคคลเลยเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใคร
ใช อ่า
นะฮะ มีความสามารถพิเศษอะไรไงเดี๋ยวเธอจะมาชี้แจงให้เราได้ฟังกัน เอาละครับผมขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะหมายเลข
ค่ะหมายเลข
ยี่สิบสี่ ครับนางสาววิชยาดามูสิกพัฒนาครับหรือว่าน้องแต้ม คุณสมพงษ์วัฒาวนิชกุลครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
ค่ะ
เธอคนนี้ก็
ต่อไปค่ะหมายเลขยี่สิบห้า
Head Engineering เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ต่อไปนะคะ
หมายเลขยี่สิบเก้า
หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ นางสาวแพรวดี วงศาสตร์สายนะคะ บริษัทนันยางเท็กซ์ไทล์จำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ ครับ
ต่อไปค่ะคุณอาร์ตค่ะ
หมายเลขสามสิบครับ นางสาวทิพรดาประกาศวุฒิสารนะครับหรือน้องเอิญธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ชาตากลั่นกันภัยนะคะ หรือน้องเอิงค่ะ บริษัท เอส พี พี Automobile จำกัดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
นางสาวเมืองเพชรเดือนสัตว์ครับ หรือน้องหลินนะ ร้านมีเอี่ยวกรุ๊ปเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ต่อไปนะคะ นางสาวดาวรุ่งโตเที่ยงค่ะ หมายเลข สามสิบสาม นะคะ หรือน้องรุ่งค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดราชบุรีดิจิตอลปรินติ้งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ
สาวงามก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ
ครับผมทุก
ที่ยืนอยู่นะคะ
ทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะ ต่อไปค่ะคุณอาร์ตคะหมายเลข สามสิบห้า ค่ะ
หมายเลขสามสิบห้านะครับ
นางสาวจตุพร ปัดงามนะคะ หรือว่าน้องชินนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแสนดีทรัพย์ค่ะ ร่วมโชว์นะคะคนนี้หมายเลขสุดท้ายค่ะ
ครับในแบบฉบับ ครับผม
สามสิบหก นะคะ นางสาวชิโช ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อยนะคะ ส่งมาร่วมโชว์ด้วยค่ะ
สวยงามครับ
แฟนคลับพร้อมไหมแฟนคลับพร้อมไหมชัดชัดจ้า
พร้อมแล้วนะอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวในรอบหน้าเนี่ยเราก็จะได้ทำความรู้จักนะครับสาวๆเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับทั้งสามสิบกว่าท่าน
ค่ะ มอบรางวัลได้เลยนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับ
แมนแมนแมน
อย่างที่บอกไปนะครับว่าการให้ดอกไม้นี้มีผลต่อคะแนนคะแนนอะไรไหมคุณไม่มีนะครับกำลังใจล้วนๆครับกำลังใจล้วนๆ